ความยาวก็เนี่ยกะระยะเอานะ วันนี้จะมาทำแบบง่ายๆ ลูกบอลเนี่ย ลูกบอลแบบนี้ อันนี้ก็ทำเสร็จแล้ว อันนี้ลูกบอลติดแบบฟุ้งฟิ้ง มา เรามาตั้งฐานกันดีกว่า พับแบบนี้ ก็สอนไม่ค่อยเป็นหรอกนะ แต่ก็จะพยายามนะทุกคน <laughs> อ่ะทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ตัวสุดท้ายก็สอด แล้วก็เอาต้องเอานี้ไว้ข้างบนนะ แล้วก็สอดข้างล่าง สอดข้างล่าง แล้วก็ดึงให้มันเท่ากัน จึ๊บ นี่แค่นี้ก็เสร็จ แล้วก็ เนี่ย เอาฝั่งซ้ายมือเนี่ย พับเข้ามา พับติดเลยนะเนี่ย พับติดเลย เห็นไหม แล้วก็ไล่ไปเลย ไล่ไปเรื่อยๆ แล้วก็เส้นสุดท้าย เนี่ย เราจะมาสอดตรงนี้ เห็นไหม สอดตรงนี้เข้าไปเลยค่ะ นี่ โอเค แล้วก็มัดติดเสร็จเนี่ย ให้เป็นรูปร่างแบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ แต่เราก็ทำข้างหน้า สุด ต่อไปเราจะจับเส้นไหนก็ได้นะคะ 1 2 3 แล้วก็ 4 เนี่ย 4 เส้นให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาเส้นข้างใน เส้นข้างใน เส้นอันที่1ของเรา ทิ้งลงมาข้างล่าง แล้วก็เอาเส้นถัดไปขึ้นมาแทนเส้นที่1แล้วก็เอาเส้นที่2ทิ้งลงไป แล้วเอาเส้นถัดไปขึ้นมาแทนเส้นที่2ก็วนไปเรื่อยๆเนี่ย เห็นไหม แต่ก็ถ้าคนทำไม่ค่อยเป็นก็จะไม่เข้าใจ เพราะว่าคนสอนไม่เข้าใจเนาะ อ่ะ เหลือ3เส้น เอาเส้นสุดท้าย เนี่ยจะมีรูอยู่2 3รู เนี่ยเราก็เหลือ3เส้น แล้วก็เส้นนี้เราสอด รูแรกสอดไปเลยค่ะ นี่ อันที่2ก็สอดถัดเนี่ย แล้วก็อันที่3ก็สอดเหมือนกัน เสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จเนี่ย ต่อไปเราก็มาทำฝั่งนี้กลับฝั่งมานะ กลับฝั่งมา กลับฝั่งมาแล้วเราจะเอาเส้นไหนก็ได้ เราจะเลือกเส้นไหนก็ได้ ก็เอาเส้นนี้แล้วกันนะ นับ 1 2 3 แล้วก็พาด เนี่ย แล้วก็ มาทางนี้ 1 2 3 แล้วก็พาด 1 2 3 พาด 1 2 3 พาด เนี่ย แล้วก็พาดจนจบ แล้วก็เหลืออยู่ตรงทางนี้เหลือ3เส้นยังไม่พาดก็1 2 3 อ่ะ เราก็จะพาดเข้านี้ ที่หนึ่ง เส้นที่สองก็พาดอันที่สองก็ยัดมารูเดิมแล้วก็ไปออกรูที่สอง อันนี้ก็เส้นสุดท้ายยัดรูเดิมเหมือนกันแล้วก็ไปออก ช่องสามนี่ ก็โอเคแล้วก็ดึงให้มันเข้ากัน ดึงให้พอดีใครอยากได้ตึงอยากได้หลวมก็ เอาที่แบบตัวเองโอเคเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเก็บ ไปตามเส้นเลยค่ะไปตามทางเลยจะเริ่มต้นอันไหนก่อนก็ได้ไปตามทางเลย นี่ ง่ายๆอันนี้ง่ายมาก ลูกบอลเนี่ยแล้วก็ทำให้จบให้เสร็จไปเลยนะคะ ทำให้เสร็จ เนี่ยเสร็จแล้วแล้วก็ดึงให้กระชับ ดึงให้กระชับไปเลยค่ะอยากได้กระชับแบบไหนก็นี่เห็นไหมตรงนี้ก็คือตรงใส่เหรียญแล้วเหลือที่เหลือเราก็เก็บ เหมือนเดิมไปทางเดียวกันเหมือนเดิมนี่ อันไหนเก็บไม่ได้เราก็ไม่ต้องเก็บก็ได้เนาะนี่เราก็ทำให้มันสวยงาม นี่นะคะ นี่เก็บไม่ได้ก็โอเคแล้วเวลาเราจะใส่เหรียญเราก็ใส่สอดเข้าไปตรงนี้อันนี้ก็คือเสร็จอ่ะ ขออนุญาตถุง แล้วก็ตัด เป็นทางเดียวกันเลย นี่ อันนี้ นี่ เสร็จแล้วแค่นี้ก็เสร็จแล้วง่ายไหมพอเสร็จแล้วเราอยากติดอะไรก็ได้ติด เนี่ย ติดมาแบบนี้ดอกไม้สวยๆอย่างนี้ โอ้ยเนี่ยแบบนี้ ก็ได้เนี่ยเห็นไหม แค่นี้แหละวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะพี่ๆน้องใหม่เนาะ ฝากดูคลิปนี้ด้วยนะคะถ้ายอดวิวถึง100ค่ะ100 ซับจะมาทำให้อีก <laughs> จะมาสอนดอกใหม่เดี๋ยวจะมาสอนดอกอันนี้ นี่เนี่ย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ